สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้ได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 9 พายุโคะงุมะอ่อนกำลังเป็นดีเปรสชันแล้วนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบอีก 25 จังหวัดในภาคเหนือ อีสานมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 9 ลงวันที่ 13 มิถุนายน เรื่องพายุดีเปรสชันโคะงุมะนะคะ เมื่อเวลา 13.00 น.วันที่ 13 มิถุนายน 64 พายุโซนร้อนโคะงุมะได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยเมื่อเวลา 16.00 น.มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกของเมืองหลวงพระบางนะคะ ประเทศลาวประมาณ 200 กิโลเมตร หรือที่ละติจูด 20.0 องศาเหนือ ลองติจูด 103.5 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูง ใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปนะคะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือที่ 023994012 ต่อ 13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เวลา 23.00 น.ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ